ยิปมันนะครับ แต่งตัวแบบนี้ ต้องต้องเป็นเพลงที่ ช้านั่นแหละ เป็นเพลงช้านั่นแหละ
เลเก้ก็ได้นะ
อ่า
เอาจริง
อ่าแต่งไม่เข้ากับแนวครับ ก็เดี๋ยวลองฟังกันดูแล้วกัน เนาะ เมื่อไหร่จะลงไปครับ ขอขอวิธีนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอเคครับพี่
ไม่ไปได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับเล่นเล่นด้วยกันครับ ครับผม โอ้ โหเรียบร้อยเนาะ โอ้ โหเรียบร้อยจริงๆเลยเดี๋ยวนั่งเงียบกิ๊บ เวลาไปเรียน คือคือไม่ใช่อะไรไง โอ้ ดีเด่นมากเลยแบบนั่งเงียบเลย
เอาเฮ็ดหยังเนาะ
เปลี่ยนไงขอยืมหน่อย
ยืมยืมยืม
อ่ะผมมีเพื่อนแนะนำครับขอเสียงตบมือ ให้กับเพื่อนผมนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาลงไป
อ๋อก็ได้ครับ ไปก็ได้ โดนไล่โดนไล่
โอ้